สวัสดีครับ ก็มาคุยกันต่อนะครับ กับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ข่าวมาแล้วนะครับ แอดมินเพจคนใหม่ของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ก็ได้มาแล้วครับ ก็ ให้ครูหมอนอิง มาดูแลเพจ ของอุ๋งอิ๋งนะ มาดูแลเพจของคุณ ของน้องอุ๋งอิ๋ง นะก็ดีนะครับก็ เพราะว่า ครูหมอนอิงเขาก็ ธรรมดาเขาก็ดูแลอุ๋งอิงอยู่แล้วนะ เขาก็ดูแลอุ๋งอิงอยู่แล้ว ตอนนี้ก็มาให้มาเป็นแอดมินนะแอดมินเพจของ อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะเปิดตัวแล้วครับ ครูหมอนอิงแน่นอนนะ ก็แทนแอดมินคนเก่านะแทนแอดมินคนเก่า ก็คงจะมีอะไรดีๆออกมาให้เราได้ดูกันตลอดนะครับ นะ เพราะความใกล้ชิดกันนะ ถ่ายอุ๋งอิง แล้วก็ลง ใน YouTube ให้เราได้ดูนะ ไม่รู้ว่ากลุ่มปิดกลุ่มเปิดอะไรก็เดี๋ยวก็ดู กันละกันแอดมินคนใหม่ <laughs> นะแอดมินคนใหม่ ธรรมดาเราก็รักอยู่แล้วครับนะเราก็รักเราก็ชอบอยู่แล้วนะ การที่ว่ามีคนมาดูแลลูกหลานเรานะมาดูแลน้องอุ๋งอิง ธรรมดาเขาก็ดูแลส่วนตัวอยู่แล้วตอนนี้ก็มาดูแลเพจอีก นะ เราก็คิดว่ามันก็คงจะดีขึ้น นะ คงจะดีขึ้น เรา FC ทุกคนก็ต้อนรับอยู่ดีก็เพราะมัน <coughs> ธรรมดามันก็ต้อนรับอยู่แล้วครูหมอนอิงนะ ตั้งแต่มาดูแลอุ๋งอิงครั้งแรกแล้ว <coughs> นะ เขาก็คง บอสโจก็คงเรียกคุยเรียบร้อยแล้วล่ะครับนะว่า การจะเม้นการจะตอบการจะอะไร นะควรจะตอบแบบไหนแนวไหนนะเขาก็คงคุยกันแล้วครับ แต่ไอเราไม่มีปัญหา <laughs> เพราะเราเอาอุ๋งอิงเป็นตัวยืนนะ เอาอุ๋งอิงเป็นตัวยืนแล้วก็ คนรอบข้างอุ๋งอิง นะ เราก็ติดตามทุกคนเพราะเราติดตามสาวน้อยอุ๋งอิงมันก็อยู่ในวงสาวน้อยอยู่แล้วใช่ไหมก็เท่ากับเราติดตามคนทั้งวง นะ เท่ากับเราติดตามคนทั้งวง ทุกคนนะ จะมาใหม่มาเก่าอยู่ใหม่อยู่เก่า มันก็อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็300-400ชีวิตนะ แต่ละคนก็ทำ เพจขึ้นมาอะไรขึ้นมานะก็แล้วแต่บุคคลนะ เราก็ไปดูมั่งนะเราก็ติดตาม ทุกช่องนะของสาวน้อย แล้วก็ของเพื่อนๆนะ ก็ได้ครูหมอนอิงมา ความคิดของผมนะผมก็ว่าก็ดีนะครับ FC นะ มีอะไรเพราะอุ๋งอิงกับครูหมอนอิงเขาก็ใกล้ชิดเขาก็จะได้คุยกันได้นะ มี คำถามอะไรเขาก็คุยเขาก็ปรึกษากันได้นะ แต่เราว่ามันอยู่แล้วใครจะมาเราก็ต้อนรับแต่มาก็มาทำให้มัน ส่งเสริมน้องอ่ะใช่ไหมส่งเสริมน้องอุ๋งอิงครับ เราก็ติดตามอยู่แล้ว ถึงยังไงเรา ก็ยังยึดอุ๋งอิงเป็นหลักอยู่ดี ใช่ไหมครับ FC เราก็ยึดอุ๋งอิงเป็นหลัก ตอนนี้ก็ได้ครูหมอนอิงมาเป็นแอดมิน เราก็ดีใจนะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูกันนะ เราก็ค่อยดู ใครมีคำแนะนำอะไรก็แนะนำกันไปนะ ก็คงจะรับฟังมั่งหรอกนะ FC ก็คงจะรับฟังกันมั่งหรอกเราก็มีอะไรที่ว่ามันอยากจะให้ ยังไงเราก็ แนะกันไปนะ เรารักเราชอบของเราแล้วนี่ทำยังไงมันก็รักมันก็ชอบอยู่แหละ พูดง่ายๆนะ ผมนี่หลงตั้งแต่ครั้งแรก <laughs> หลงตั้งแต่ครั้งแรกว่า มันดูแล้วมันมีความสุขนะ FC ดูอุ๋งอิงนี่มันมีความสุขนะใช่ไหม เพราะเราให้ใจไปแล้วนะ FC ใหม่ๆก็มามีเยอะนะ ออกชื่อมั่งไม่ออกชื่อมั่งเขาก็ติดตามดูตลอดนะ ว่างเขาก็ดูอะไรเขาเมื่องั้นคนเขาจะติดตามเป็นแสนเป็นล้านหรือนะแต่ละ ช่องละช่องก็เป็นพันเป็นหมื่น บางคนก็เป็นแสน ก็ดูดินะพวกแม่ติ๋มพวก อะไรต่ออะไรนะ เป็นแสนกันทางนั้นนะ ผู้ติดตามนะ ตั้งกับอุ๋งอิงมาอยู่นี่แต่ละคนนี่โอ้โหเสียเนืองเสียนนอะไร คนติดตามเยอะครับนะก็เขาชอบของเขาอะ ชอบอุ๋งอิงก็ชอบคนรอบตัวอุ๋งอิงชอบบอสโจก็ชอบ คนทั้งวงในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ เราก็ติดตามกันอยู่แล้ว นะ ยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนกันต่อไปนะครับ ผิดพลาดพลั้งไปก็อภัยกันนะนิดๆหน่อยๆนะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะ คนที่จะมารับหน้าที่ต่อไปมันก็ต้องดูคนเก่าด้วยว่าเขาทำยังไงนะ ตรงไหนมันผิดพลาดเราก็มาแก้นะ เราก็มาแก้ไขซะนะ เราก็จะไม่ฝืนไปทำแบบเขา นะ ก็ดีนะ บทเรียนนะ เรามันก็ต้องอย่างเงี้ยล้มลุกคลุกคลานบ้างนิดๆหน่อยๆเรามันก็ต้องมีนะ เดินในที่คนเยอะมันก็อดกระทบไหล่ไม่ได้นะมันก็อดเบียดกันไม่ได้ แต่ <coughs> ทุกครั้งที่เราคอมเมนต์หรือว่าเราพูดออกไปหรือว่าเราจะไลฟ์สดอะไรมัน แต่ละคำพูดอ่ะ มันติดอยู่ ในการที่เราพูดในจอน่ะนะ ในคลิปพวกเราเนี่ยมันจะติดอยู่ในนั้นแหละนะถ้าเราไม่ลบออกมันก็อยู่อย่างนั้นแหละใครมาฟังใครมาดู มันก็เห็นคำพูดเราเดิมๆ ถึงเราจะไปแก้ตัวยังไงมันหลักฐานมันมีนะ หลักฐานมันมี เขาถึงได้ให้ลบให้อะไรอ่ะนะ ผิดแล้วก็ขออภัยนะขอโทษนะ FC อุ๋งอิง FC สาวน้อยนี่ไม่มีใคร ใจจืดใจดำหรอกน่ารักกันทุกคนนะ แล้วก็บางคนยังงวดก่อนเห็นไหม ที่บอกว่าFC คนเขาคนป่าอะไร แหมนะ คนป่าคนเขาเขามี Wi-Fi อ่ะ <laughs> เขามี Wi-Fi นะ สมัยก่อนเขาว่าอะไรนะ อยู่หลังเขาไม่มีไฟใช้ เดี๋ยวนี้จะว่าแต่ไฟเลย Wi-Fi มันก็ยังมี <laughs> นะมี Wi-Fi ให้ใช้ให้ดูให้เล่นกันนะฮะหลังเขาก็มีนะ เราก็ดีใจด้วยนะที่ได้ครูหมอนอิงมาเป็น แอดมินคนใหม่นะ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงของ อุ๋งอิงนะ ก็เราก็ต้อนรับทุกคนนะครับ นะ FC ก็ต้อนรับกันทุกคน ก็ขอให้ประสบความสำเร็จไปยิ่งยิ่งขึ้นนะ อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา เดี๋ยววันที่30นะครับ รอฟังอีกนะ ช่วยๆกันกับลูกหลานเราอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะ วันนี้มันไม่มีสาระอะไรหรอกครับวันนี้ก็คุยกันว่า แอดมินคนใหม่แอดมินเพจคนใหม่ของอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือครูหมอนอิงนะ ครูหมอนอิง เราก็เลยมาเล่าให้ FC ฟังว่าได้ แอดมินคนใหม่แล้วนะ เราก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิมนะเราก็สนับสนุนเหมือนเดิม วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับก็มาแจ้งข่าว ให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ให้ทุกคนได้ทราบว่า แอดมินเพจคนใหม่ของอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือครูหมอนอิง นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ